ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ พบกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับกับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะครับ วันนี้ประจำวันที่ สิบสอง มกราคมนะครับ วันนี้หุ้นเรียกว่าสวิงพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ยังมี พื้นที่ให้เราได้เล่นนั่นเองนะครับ โอ้โห เรียกว่าในส่วนของวันนี้นะครับ ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะที่ค่อนข้างโอเคนะครับ หลายคนก็น่าจะได้กำไรแล้วก็บางตัวเนี่ยมีคนถามมาใช่ไหมอย่างเช่นตัว เอสโซ นะครับทำไมถึงปรับตัวลดลง วันนี้เราก็ได้เห็นแล้วเนาะว่าเขามีการประกาศนะครับในส่วนของตัวบางจาก ที่เข้ามา Take Over นั่นเองครับอ่าก่อนจะไปเริ่มครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับสำหรับคนที่กดแล้วเราก็พร้อมที่จะอัปเดตถูกต้องไหมครับ ดังนั้นไปลุยพร้อมกันเลย นะครับวันนี้ตลาดหุ้นนะครับก็บวกไปที่ หนึ่ง จุดเองไม่ค่อยเยอะเนาะก็ไปยืนที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับเรียกว่าเป็นการกลับตัวขึ้นมาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูในทรงของกราฟอีกทีหนึ่งเราจะเห็นว่าเอ๊ะไม่แน่นะการกลับตัวแท่งนี้นะครับวันนี้มูลค่าการซื้อขายนะครับสุทธิอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านเนาะสถาบันก็ยังลบต่อนะครับโบรกเกอร์กับต่างประเทศแล้วก็ในประเทศวันนี้บวกเข้ามาหมดเลยแต่ถือว่าไม่ได้เยอะมากมายนะครับแสดงว่า ยังมีความกังวลเล็กน้อยนะครับทำให้ไม่กล้าเข้าที่จะมาซื้อนั่นเองครับ ทีนี้เราไปดูครับในทรงของกราฟเนาะนี่ที่มาร์คบอกครับว่า ทรงมันอาจจะไม่เหมือนกับตัวบวกที่เราเห็นนะครับถ้าเรามาดูในทรงของกราฟครับส่วนแรกเลยเนี่ยถ้าปิดแท่งแดงนะครับลงมาแบบบรุ่งเต็มอย่างนี้ นะครับมันก็แสดงว่าเป็นการพร้อมที่จะกลับตัวลงครับแต่ตอนนี้พอมันปิดกึ่งกึ่งเป็น invert hammer นะครับมีการกลับตัวขึ้นไปในโซนบนนะครับดังนั้นเนี่ยมาร์คมองว่ามันมีสิทธิ์ที่จะมายืนอยู่ในกรอบนี้ครับเพื่อนๆอยู่ในกรอบข้างบนประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะดังนั้นเนี่ยภาพนี้คือ ในโซน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ถ้าใครที่จะรับมารับในโซนนี้นะครับแนะนำว่าให้มารับในโซนนี้แต่ถ้าจะเอาแบบเอ้ย ลงรู้สึกว่าอยาก safe หน่อยก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า นะครับในกรอบนี้เรียกว่า play safe แต่ทรงกราฟลักษณะของตัวเซตแท่งเนี้ยเห็นได้ชัดเลยว่าน่าจะกลับตัวชัดเจนครับไม่ต้องมีอะไรที่ต้องกังวลเลยบวกกับพวกตัวเลขดัชนีต่างๆนะครับหรือว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยมีการปรับตัว แบบประกาศออกมาแล้วก็ เป็นไปตามคาดค่อนข้างหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของ ซี พี ไอ ใช่ไหมที่ประกาศออกมาบวก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้นะครับก็เอ้ยอยู่ในเกณฑ์ที่เราคาดไว้ดังนั้นเนี่ยกราฟกับตัวของตัวเลขเศรษฐกิจมันน่าจะสอดคล้องไปด้วยกันนะครับโอเคทีนี้เราไปตามเลยครับหุ้นทีละตัวนะเออไปดูตัวแรกก่อน LPN อุ้ยตัวนี้ตามมาสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่ายังไม่ขยับไปไหนเลยอะแต่ก็เป็นข้อดีครับเพราะว่า volume ที่เคย shoot มาแล้วหายไปเนี่ยก็และราคายังไม่ร่วงเออแบบนี้ก็ชื่นใจได้นิดนึงว่าเดี๋ยวเวลามันกลับมามันจะไปได้เร็วเนาะดังนั้นเนี่ยแนวรับ สี่จุดห้าสอง ครับ stop loss สี่จุดสามแปด แนวต้าน สี่จุดเจ็ดแปด ใครที่รับมาก็จะรู้สึกสบายใจใช่ปะว่าเอ้ย เออตลาดหุ้นมันสวิงนู่นนี่นั่น แต่ทำไมหุ้นของเรายังนิ่งอยู่เออแบบนี้ก็จะสบายใจนั่นเองเนาะก็ลุยต่อครับ ตัวต่อมาตัว NER ครับอ่าแนวรับอยู่ที่ หกจุดสองห้า นะใครที่รับมาก็ไม่ต้องกังวลเนาะ stop loss ห้าจุดเก้า แนวต้าน เจ็ด บาท ภาพนี้ยังไปต่อแน่นอนครับ ตัว NER เนี่ยก็รอสะสมกำลังอยู่อีกสักระยะหนึ่งเนาะเพราะว่าตัวนี้ชอบสะสมกำลังนานๆนะครับไม่ชอบวิ่งหวือหวาไปไหนนะอ่ะถ้างั้นก็รอตามนะครับ ตัวต่อมาครับอ่าตัว RATCH นะครับตัวนี้เรียกว่าย่อลงมาในแนวรับนะเอออย่างที่มาร์คบอกไปเนาะแนวรับ สี่จุดสี่สามจุดเจ็ดห้า ครับ stop loss สี่สิบสองจุดสองห้า แนวต้าน สี่สิบหก บาท ตัว RATCH เนี่ยก็ย่อมาอยู่ในกรอบ แต่ถามว่าเป็นจุดที่น่ารับเลยไหมมายังให้น้ำหนักถือว่าน้อยนะ เออถือว่าน้อย ถ้าเทียบกับตัวก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้มันดูน่าสนใจมากกว่า เพราะว่าตัว RATCH เนี่ยขึ้นมาจากสิ่งที่ตั้งแต่เราวางแผนไว้สักระยะหนึ่งแล้วใช่ปะตอนนี้ก็ตามไปต่อแล้วกันนะ ตัวต่อมา KTB ครับอ่าแนวรับ สิบเจ็ดจุดห้า นะ stop loss สิบหกจุดเก้า แนวต้าน สิบแปดจุดแปด ครับสำหรับตัว KTB นะครับก็ให้มันย่อลงมาอีกสักหน่อยนะทรงนี้ยังมีสิทธิ์ย่อต่อนะยังมีสิทธิ์ย่อต่อดังนั้นเพื่อนๆก็สบายใจได้นิดนึงว่าอาจจะมาได้ในแนวรับในกรอบนี้ ดังนั้นเนี่ยภาพนี้ก็ตามได้เลยสำหรับ KTB ไม่มีอะไรที่ต้องน่ากังวลในช่วงนี้นะเออหลายๆอย่างก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีครับ ตัวต่อมา CHG ครับ โอ้โห ตัวนี้แนวรับ สามจุดเจ็ดสี่ นะ stop loss สามจุดสี่แปด และก็แนวต้านอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งหก สำหรับตัว CHG ตัวนี้นะครับมาสำหรับมานะ ในกลุ่มโรงพยาบาลก็มีอยู่ สอง ตัว โอ้ยพูดไปกี่รอบแล้วนะครับ แต่ว่า ใน สอง ตัวนี้เราเคยได้ราคาที่มันถูกแล้วไง ทีเนี้ยราคามันเด้งกลับขึ้นมา มันมายืนอยู่ในเส้น sideway บน มาก็เลยมองว่า เอ้ย ถ้างั้นรอมันย่อก่อนดีกว่า แล้วถึงให้ความสนใจ แต่ว่าในกลุ่มพวกแก๊งเนี้ย มายังสนใจอยู่นะ ก็ยังจะคอยตามอยู่เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่ยังตามกลุ่มนี้ก็ อ่า ถ้า take profit ได้ก็ถอยไปสักหน่อยเนาะ สักหน่อยนึง แล้วก็ค่อยมารอรับในโซนล่างนะครับสำหรับตัว CHG นั่นเองครับ ไปต่อตัว SHR ครับ นี่เรียกว่ากลับตัวมาเรียบร้อยเนาะ แนวรับ สี่จุดหนึ่งสอง ใครได้บ้างนะครับ ก็พร้อมกัน แต่มาร์กได้มาตั้งแต่ในโซน สี่ ประมาณ สี่ บาทแล้วสำหรับตัว SHR นะ ตัวนี้ครับแนวรับบอกไปแล้ว stop loss อยู่ที่ สามจุดแปดสี่ เนาะ ก็คิดว่าไม่น่าจะถึงยากแบบเร็วๆนี้นะครับ น่าจะมีจุดให้เราได้ take profit ก่อน แต่ทรงของเขาเนี่ยเตรียม breakout ครับ สี่จุดห้า เนี่ยมีสิทธิ์ถึงแน่ๆนะครับ เพราะว่าดูทรงนี้ปิดเป็นแบบแท่งเต็มเออแท่งเต็มเลยนะ สี่จุดแปดสอง แท่งเต็มเนี่ยมีสิทธิ์ทะลุขึ้นไปแน่ๆนะครับในกรอบทรงนี้ดังนั้นภาพนี้ใครได้ SHR อย่าเพิ่งขายนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอไปขายในแนวต้านนะ ตัวต่อมา BTS ครับ แนวรับอยู่ที่ แปดจุดสามห้า เพื่อนๆดูทรงนี้แล้วคิดว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้ไหม ก็ตอบได้เลยว่ารออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมีแท่งขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ แต่ตอนนี้ภาพมันยังค่อยๆเหมือนกับกำลังทำทรงสวิงสวิงอยู่ในกรอบนี้เนาะดังนั้นเนี่ยภาพนี้สำหรับตัว BTS เราก็อาจจะต้องลดน้ำหนักนิดนึงในการที่จะดูที่จะเข้าที่จะเฝ้าเนาะให้มันรอย่อแรงๆ หลักๆเนี่ยเวลามาร์คดูเนาะมาร์คก็จะไปดูในส่วนของตัวที่เป็น Top gain นะครับหรือว่า top loser เนาะที่ที่แบบวันนั้นย่อแรงๆเออจะชอบไปดูในกลุ่มนั้นมากกว่าเพราะว่าอยากดูว่า ตัวที่ย่อแรงเนี่ยมันเป็นตัวที่เราวางแผนไว้ไหมถ้าเป็นตัวที่วางแผนนี่รีบเปิดเลยนะ แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะปล่อยผ่านไปก่อนนะครับดังนั้นตัว BTS ก็อยู่ในกรอบแบบนี้ที่มามองนั่นเองครับแนวต้านเก้าบาทครับ stop loss แปดจุดหนึ่ง ครับ ตัวต่อมาปตทอ่าอย่างที่บอกเนาะปตทว่าในทรง สามสิบสองจุดห้า เนี่ยเป็นทรงที่ถือว่าน่ารับมากเพราะเป็น low ที่เขาเคย test แล้วก็ทำทรงนิ่งสักพักหนึ่งตอนนี้ครับมันจะ test ผ่านสามสิบสี่บาทแน่ๆแล้วแบบนี้นะครับดังนั้นตัวปตทคิดว่าน่าจะไปต่อเนาะใครที่พร้อมที่จะเข้าอ่าช่วงนี้ก็อาจจะเป็นไม้แรกในการที่จะรับได้เนาะเพราะว่า stop loss ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วก็แนวต้านลองดูว่ายืนสามสิบห้าได้ไหมแต่คิดว่าถ้าทะลุสามสิบสี่ได้เนี่ยสามสิบห้าเนี่ยไม่น่ายากนะครับสำหรับตัวปตทนะภาพนี้ยังให้ไปต่อนะครับตัวต่อมา DCC ครับอ่า DCC เนี่ยแนวรับ สองจุดเจ็ดหก ครับเพื่อนๆ stop loss สองจุดหกหก แนวต้านสามบาทสำหรับตัวนี้เนี่ยมันย่อลงมาในโซน สองจุดเจ็ดแปด ตรงนี้ก็ตั้งไว้แต่ไม่ match นะแต่วันนี้เด้งกลับขึ้นไปแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอจังหวะของเขาเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ volume shoot ๆแบบเนี้ย เออทีเนี้ยเราต้องกังวลและหลังจาก volume shoot ว่าวันต่อมาจะเป็นยังไงถ้า volume หดแต่ว่าราคาเนี่ยไม่ย่อลงแต่แบบเนี้ยถือว่าราคาย่อนะ เออถือว่าราคาย่อแต่ถ้าราคาแบบยังวิ่งอยู่ในกรอบบนนะครับแล้วก็ขึ้นไปได้เร็วกลับไปได้เร็วอ่ะเออแบบนี้น่าสนใจแต่พออันนี้ทั้งปันผลทั้งอะไรเนี่ยราคาก็ยังไม่ได้ขยับไปไหนนะดังนั้นเนี่ยตัว DCC เนี่ยภาพนี้ยังลุยต่อได้ไม่ยากครับดังนั้นภาพภาพนี้เราก็ พร้อมที่จะวางแผนไปด้วยกันแล้วกันเนาะตัวต่อมาครับ GFPT นะตัวนี้นะครับแนวรับ สิบสองจุดแปด ไม่ได้แล้วแบบนี้คิดว่าไม่ได้แล้ว นะครับอ่ะขยับแล้วก็ เลื่อนตัว trailing ขึ้นไปใช้ bullish แท่งนี้ในการรับนะครับแนวรับ สิบสามจุดสี่ ครับ stop loss สิบสองจุดแปด แนวต้าน สิบสี่จุดเจ็ด ครับสำหรับตัว GFPT ก็สร้าง doji แล้วพรุ่งนี้มารอลุ้นว่าจะเป็นขึ้นหรือลงเนาะตอนนี้ภาพกำลังสับสนอยู่ว่าจะเอายังไงดีแต่ถ้าเป็นมาร์กนะตรงจุดนี้น่าวางแผนมากๆครับ ลุยต่อได้เลยตัวต่อมา VGI ครับแนวรับอยู่ที่ สี่จุดหก นะ stop loss สาม สี่จุดสามแปด แนวต้านอยู่ที่ ห้าจุดสามสี่ นั่นเองสำหรับตัว VGI ตัวนี้กับตัวชัดเจนครับใครที่อยากเล่นก็อาจจะเป็นต้นเทรนได้ในกรอบคืนนี้เนาะแต่ถามว่ามันเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนมันเริ่มมาตั้งแต่แท่นี้แล้วครับ มันเริ่มมาตั้งแต่กลุ่มนี้แล้ว ตอนนี้อาจจะเป็นคลื่นที่สองนะครับที่เราเขาทำได้เนาะดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีการย่อแต่มันยังย่อไม่แรงไงเดี๋ยวรอมันย่อแรงก่อนถึงมาให้ความสนใจ VGI นะ ดังนั้นภาพนี้ก็น่าจะลุยต่อได้ไม่ยากครับ ตัวต่อมา BJC ครับแนวรับสามสิบห้าบาทเนาะ stop loss สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า แนวต้านสามสิบเก้าบาทครับสำหรับ BJC BJC ปรับตัวขึ้นแล้วครับเออเราจะเห็นว่า ซี พี โอ Makro เนี่ยปรับตัวลงแต่ BJC ยังไม่ขยับลงนะดังนั้นเนี่ยรอดูก่อนแต่อย่างที่มาร์คบอกเนาะว่าพวกชาวจีนนะครับที่ชอบมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยเขาชอบมากเลย ใน อ่า BJC นะครับดังนั้นเนี่ยภาพนี้ก็อาจจะได้อานิสงส์แบบไกลๆห่างๆไกลๆนิดนึงนะครับแต่ภาพนี้ก็ยังลุยต่อครับ ตัวต่อมาตัว M เอ้ยเอาล่ะตัว M แนวรับ ห้าสิบแปดจุดสองห้า ครับ stop loss ห้าสิบห้าจุดห้า แนวต้าน หกสิบสองจุดห้า ครับตัวนี้มันจะชนแนวต้านไงมันก็เลยพักฐานลงมาดังนั้นเนี่ยมันจะมาจุดมาชนในจุดแนวรับของเราแล้วดังนั้นใจเย็นๆนะครับเนี่ยแหละการเล่นต้องใจเย็นๆนะรอวางแผนไปก่อนลองดูอีกทีนึงว่าตัวนี้ยืนที่ ห้าสิบแปดจุดสองห้า ได้ไหมถ้ายืนได้สวยครับ เดี๋ยวถ้ายืนไม่ได้ล่ะ เพ่นสิครับรออะไรแบบนี้ก็เตรียมปล่อยผ่านถ้าหลุดลงไปยาวนั่นเองครับ ไปต่อตัว PRINC นะครับแนวรับ ห้าจุดเก้าห้า นะครับ stop loss ห้าจุดหก แนวต้าน เจ็ด บาทนั่นเองครับสำหรับตัว PRINC นะครับก็เป็นกลุ่มโรงพยาบาลเนาะเหมือนกันกับตัว CHG นะครับก็ลองดูตอนนี้กลุ่มโรงพยาบาลมันก็จะมีตัวที่สลับกันขึ้นสลับกันลงนะดังนั้นตัวที่เราถือไว้เราก็สบายใจถ้าเรามารับในแนวรับนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยภาพนี้ก็ลองมันยืนก่อนเนาะลองดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับตัว PRINC ครับ ตัวต่อมา SABINA ครับแนวรับ ยี่สิบสี่จุดสอง stop loss ยี่สิบสามจุดห้า แนวต้าน ยี่สิบหกจุดเจ็ด ครับสำหรับตัว SABINA เออสำหรับ SABINA อย่างที่บอกไปเนาะว่าไอตัว อะไรนะ pre-order เออที่บอกว่าจัดหนักจัดเต็ม <laughs> นะครับก็ต้องรอดูในงบคือใครที่จะถือในช่วงนี้คุณต้องรอยาวจนถึงประกาศงบอ่ะเออเนี่ยในช่วงกุมภาเนี่ย ดังนั้นคุณก็ต้องแบบให้เวลากับเขาสักนิดหนึ่งสำหรับตัว SABINA นะครับดังนั้นภาพนี้ยังพร้อมที่จะลุยต่อนะครับก็เลยเอามาไว้เป็นหุ้นการบ้านในแต่ละวันนั่นเอง ตัวต่อไป TPIPL ครับโอ้โหเรียกว่าชนแล้วย่อนะครับดังนั้นมีสิทธิ์แนวรับเราอาจจะได้นะ หนึ่งจุดแปดสาม นะรอเฝ้าไว้ stop loss หนึ่งจุดเจ็ดหก ครับแนวต้าน หนึ่งจุดเก้าสี่ นั่นเองสำหรับตัวนี้ภาพยังเหมือนเดิมกรอบเดิมไปต่อนะครับ ตัวต่อมาเลยก็จะเป็นตัว CKP ครับเอ้ยเอาล่ะ CKP แนวรับ สี่จุดหกแปด stop loss สี่จุดห้าสอง แนวต้าน สี่จุดเก้าสอง ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใช่ปะอาจจะต้องให้เวลาในการเฝ้าสักนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่าสร้าง doji จริงแต่ volume ไปไหนก่อน <laughs> นะครับ volume ไปไหนก่อนเพราะว่าตัว CKP เนี่ยเวลาในแต่ละช่องนะครับต้องบอกว่าแต่ละช่องของเขาเนี่ยค่อนข้างหลักหลักล้านนะ <laughs> หลักล้านนะครับดังนั้นเราต้องระมัดระวังนิดนึงว่าเอ้ยราคามันไม่ขยับไปไหนทรง volume หายไปมันก็อาจจะปล่อยซึมได้อย่างที่มาร์คบอกเนาะว่าช่วงที่หุ้นเป็นขาลงถ้า volume มันไม่มาน่ะมัน shoot แบบไปได้ไม่ไกลแน่นอนเนี่ยเหมือนทรงเนี้ยดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอ volume peak ๆสักรอบหนึ่งแล้วก็เปิดเป็นแท่งเขียวแบบเนี้ยจะสวยครับสำหรับ TKP ครับ ตัวต่อมา PRM นี่สม สมกับการรอคอยนะครับแนวรับ เจ็ดจุดสามห้า ครับ stop loss หกจุดเก้า แนวต้าน แปดจุดหก เออ PRM ก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถเริ่มเริ่มวางแผนได้แล้วเนาะเพราะว่าในเรือที่จะขนส่งพวกน้ำมันอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้ราคากำลังดีนะครับแล้วก็ผลประกอบการคิดว่าน่าจะฟื้นแล้วก็กลับมาแน่นอนครับสำหรับ ตัว PRM นั่นเองนะครับภาพนี้ก็ยังลุยต่อได้ไม่ยากเลย ตัวต่อไปครับ ตัววิภา โอ้โหโรงพยาบาลเยอะเว้ย วิภาแนวรับ สองจุดเจ็ดสี่ ครับ stop loss สองจุดหกสอง แนวต้าน สองจุดเก้าแปด นะครับสำหรับตัววิภานั่นเอง อ่า ก็ลองดูเนาะ กลุ่มโรงพยาบาลติดมากี่ตัว เมื่อกี้ CHG PRINC ใช่ปะ มีอะไรอีก วิภา หมดยัง หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว เออ ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ลองไปดูได้ เรียกว่าครบถ้วนนะครับ ไม่มีตัวไหนเอาออกนะ ทุกตัวพร้อมลุยต่อ วางแผนต่อนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าตัวที่เพื่อนๆสอบถามกันมามีตัวไหนกันบ้างเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่แบบแชร์ให้นะ อุ้ยอันนี้เป็นเป็นกำลังใจที่ดีแล้วขอบคุณมากๆเลย อ่า เอส ไอ ซี ที ก่อนนะครับ เอส ไอ ซี ที เนี่ยมามองว่า เอ้ย ตัวนี้ทรงดีว่ะ เพื่อนๆ ทรงดี พอเพื่อนๆถามมา มาก็เลยเข้าไปดู เฮ้ย ตัวนี้ เคยวางแผนไว้แล้วก็หลุด stop loss ใช่ปะแต่ทรงนี้น่าสนใจครับ ทรงนี้น่าสนใจ เพราะว่าการขึ้นแล้วก็พักไม่หลุด low ใช่ปะแล้วตอนนี้กำลังทำทรงที่จะเหมือนจะ break out เดี๋ยวลองดู กรอบนี้ เออ มีสิทธิ์เนี่ยขึ้นไปถึง เก้าจุดสอง ได้นะครับ ถ้าแบบนี้ อ่ะ ดังนั้นภาพนี้วางแผนนะครับ เก้าจุดสอง เนี่ยเล่นได้กรอบนี้ อ่ะ แนวรับนะครับ ก็ถ้าเราอยากจะ play safe ก็ให้มารับในโซนนี้นะครับสำหรับ เอส ไอ ซี ที เนาะ แนวรับ แปดจุดสามห้า นะ stop loss เจ็ด อ่า ใช้ เจ็ดจุดเจ็ด ก็ได้ หรือจะใช้ แปด บาทก็ได้ เพราะว่ามันเป็นโซนจิตวิทยานะครับ ส่วนแนวต้าน เก้าจุดสอง แบบนี้น่าลุ้นมากๆ สำหรับตัวนี้มาเอาเข้า favorite เฝ้าไว้อย่างแน่นอนครับ ถือว่าน่าสนใจเช่นเดียวกัน ทีนี้ไปดูต่อนะครับ อันนี้กลุ่มนี่นี่พี่คนนี้ถามมาใช่ปะเกี่ยวกับตัวเอสโซแล้วก็บ้านปูเนี่ย อย่างที่บอกไปนะครับ รอการชัดเจนในการขายให้กับบางจาก แล้ววันนี้ชัดไหม ชัดมากนะครับ ปรับตัวลดลงบางจากเป็นไง พุ่งเลยเนาะทีนี้ก็จริงๆแล้วการเข้าเทคโอเวอร์ครับ มันจะมีการสวิงของราคาอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่ามันปรับเปลี่ยนหนึ่งคือปรับเปลี่ยนผู้บริหารใช่ปะสองปรับเปลี่ยนรูปแบบรายได้รายรับ แล้วก็ตัวงบการเงินทำมันก็เลยทำให้คนที่เขาถือเนี่ยเขาค่อนข้างกังวลนะครับ ว่ามันจะมีการเพิ่มทุนขายหุ้น หรือว่าอะไรเพิ่มเติมเข้าไปหรือเปล่าในส่วนของหุ้นเนาะดังนั้นเนี่ยเอสโซช่วงนี้ก็อาจจะต้องแบบติดตามไปก่อนว่าทรงมันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าสำหรับมาร์นะ มาร์มองว่ามันก็ยังโอเคนะ รายได้มันก็ยังถือว่าใช้ได้นั่นเองครับ ทีนี้สุดท้ายครับ มีคนถามเกี่ยวกับขออาเซียนกับบลูคใช่ปะโอเค เอเชียนตัวแรกนะครับ เอเชียนยังไม่กลับมาครับ ยังไม่กลับมาเนาะเอเชียนยังไม่กลับมา แต่ข้อดีคือไม่หลุด stop loss ครับ stop loss ที่ใช้ สิบสองจุดหก กรอบนี้ยังใช้ได้ เออแนวรับมารับในโซนนี้ครับ สิบสามจุดเก้า เป็นโซนที่น่ารับมากๆสำหรับตัวเอเชียนนะครับเป็นโซนที่น่ารับมากๆแล้วก็ stop loss ใช้ สิบสองจุดหก แนวต้าน สิบหก บาทสำหรับคนที่ไล่ราคามาถือมาอ่ะมาจะให้ดูอันนี้มันเคยเป็นหุ้นการบ้านใช่ปะ พี อี สิบสาม โอกาสการแข่งขันเห็นป่ะมันน้อยไงดังนั้นเนี่ยราคามันก็เลยอาจจะไม่ได้แหลบหวือหวาแรงมากแต่สิ่งที่มันเยอะก็คือกระแสเงินสดครับที่เขาแบบถือไว้ค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยการเป็นหนี้การลงทุนเขาสามารถที่จะหยิบยืมเงินตรงนี้ออกมาใช้ได้ เนาะดังนั้นภาพนี้ก็ยังถือว่าสวยเนี่ยถ้าเป็นหุ้นการบ้านจะมีข้อมูลพวกนี้ให้ในวันหยุดนั่นเองนะครับตัวต่อมาก็จะเป็นตัวบลูค วันนี้เฝ้าอยู่คิดว่าน่าจะกลับมาป้าบิตคอย อ่าบุ๊กเนี่ย volume มาแล้วเพื่อนๆ volume มาแล้วแต่ถามว่ามาร์กจะเล่นไหมมาร์กไม่เล่นครับตัวบุ๊กเพราะอะไรเพราะว่าในส่วนของบุ๊กเนี่ยที่ไปลงทุนกับตัวคริปโตเออขาดทุนขาดทุนค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบ อ่าราคามัน shoot ขึ้นกลัวอย่างเดียวคือกลัวจะเป็นแบบนี้ คือมี volume เข้ามาแต่ไม่เล่นต่อปล่อยซึมเนาะวันนี้ volume เข้ามาอีกรอบนึงเดี๋ยวรอดูว่าจะปล่อยซึมไหมแต่ว่าถ้าปล่อยซึมแนวรับตรงนี้ก็ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ดีนะ เนี่ยแนวรับตรงเนี้ย เดี๋ยวขอขยับขึ้นเออเนี่ยแท่งเนี้ย แนวรับแท่งเนี้ยก็ถือว่าดีนะ ศูนย์จุดสี่สาม เนาะแล้วก็ stop loss ไม่อาจอาจจะใช้ low นี้ก็ได้หรือจะใช้ low นี้ก็ได้แต่มาว่า low นี้ work กว่า low นี้น่าจะอยู่ได้นานนานกว่า นะครับอ่า stop loss ศูนย์จุดสามเก้า ครับเออใครชอบหุ้นต่ำบาทก็ลองดูแล้วกันเนาะตัวบลูคนั่นเองครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าก็เรียกว่าครบถ้วนนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับชื่นชอบกันหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆชื่นชอบไม่ยากครับกดไลค์ เนาะถ้าดีก็ขอบคุณก็คือการกดแชร์อันนี้ขอบคุณนะครับแต่ไม่เป็นไรไม่กดไม่เป็นไรแต่ขอกดไลค์เท่านั้นเองใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับจากสถิติหลังบ้านเฟซเอ่อ YouTube บอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ามารับชมเนี่ยยังไม่ได้กด Subscribe ให้กันเลยก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะแค่หนึ่งคลิกนะครับโอเคก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้แล้วพบกันใหม่นะครับ ในวัน วันศุกร์เราจะขยับเป็นวันเสาร์ใช่ปะก็ไปวางแผนในวันเสาร์เองแล้วพบกันอีกทีหนึ่งกับหุ้นการบ้านนะฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ